สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ ปอ Footprint Channel นะคะ แหม ห่างหายกันไปนานมากนะ คิดถึงเพื่อนๆมากนะคะ เราไม่ได้มานั่งพูดคุยกันแบบนี้เนี่ย ตั้งแต่นู้นเนี่ย คลิปสรตะเนี่ย episode ล่าสุดน่ะ คือนานมากแล้วนะ จนวันนี้นะคะ รู้สึกว่า เออ อยากมาพบเพื่อนๆในรูปแบบนี้ อยากมานั่งคุยกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อยากจะมา ทำอะไรที่บอกว่าสนุกสนุกเมาท์มอยกันแบบนี้บ้างนะ แล้วก็มาลองคุยกัน และวันนี้ เรื่องที่เราจะมาพูดคุยเนี่ย แน่นอนว่ามันต้องอยู่ในกระแสที่แรงมากตอนนี้นะคะ ไปทั่วโลก บอกเลยว่าทั่วโลกจริงๆ กับน้องคนนี้นะคะ น้องลิซ่าค่ะ ใช่ เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยปอมไม่ใช่บลิงค์นะ ไม่ใช่บลิงค์แต่ว่าก็จะติดตาม ก็เปิด mv แล้วก็ชมติดตามข่าวคราวของน้องเรื่อยๆ เพราะว่าชอบดูเวลาน้องเขาเต้น ชอบ attitude ชอบแบบ เวลาที่น้องเขาแบบ movement ของร่างกายของน้องเขา แล้วก็เสน่ห์ในการที่แบบรอยยิ้มแววตาอะไรอย่างเงี้ย มันดูแล้วแบบ เฮ้ยเด็กคนนี้แบบไม่ธรรมดา แล้วแบบ มันไม่มีคำว่าดูแล้วขัดใจหรือขัดจิตใดๆ ไม่มีเลยแบบที่บอกว่าเฮ้ยมันน่าจะตรงนี้หน่อยนึงนิดนึงนึงนิดนึงตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเฮ้ยอันนี้น่าจะแบบเติมอีกหน่อยน่าจะแรงอีกนิดอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เลยไม่มีคำนี้เลยคือทุกอย่างแบบ น้องทำได้แบบในในปริมาณในความรู้สึกเราอะในปริมาณที่แบบมันเฮ้ยลดโอเคดีดีดีจึงตาร์ปังปุริเย่คือแบบอย่างเงี้ยทุกอย่างเลยอะเฮ้ยแบบแบบเก่งอะเก๋มากเก๋มากจริงเก๋มากเก๋มาก เจ๋งมากลูกคือไม่รู้ทำได้ไง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ยังไงแต่ที่แน่ๆเราเราคิดว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องดวงหรือว่าพรสวรรค์อะ เราเชื่อว่าน้องก็ต้องผ่านอะไรมาหนักหนาเหมือนกัน เนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองพูดถึงชีวิต คร่าวๆดีกว่าเนาะคร่าวๆแล้วกันนะคะที่ที่แบบว่าเราได้มาอ่านเห็นนะคะในในนี้เลยนะคะเราก็ไปค้นพบในวิกิพีเดีย นะคะในชีวิตของลิซ่านะคะนี่ น้องลิซ่านะคะมีชื่อจริงชื่อ LALISA มโนบาลก็เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะแต่ว่าก็มาโตที่กรุงเทพนะคะชื่อเดิมน้องชื่อปราณปรียา ก็ก็เพราะนะ แต่ว่าต่อมาก็คือเปลี่ยนเป็น Lalisa ตามคำแนะนำของหมอดู ซึ่ง Lalisa แปลว่าผู้ที่ได้รับการยกย่อง โอ้โห สมกับชื่อจริงๆอะ เฮ้ยหมอดูที่ไหนวะ คือเปลี่ยนชื่อมาประมาณ ห้าหก ชื่อแล้วอะเปลี่ยนอีกสักทีได้ไหมอะเดี๋ยวแต่ว่าอยากรู้ได้หมอคนไหนเนี่ยจะได้ไปถูกหมอ เริ่มสนใจ Kpop ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ไปหัดเต้นแล้วก็เต้นท่า freeze เป็นตั้งแต่อายุสิบเอ็ด สิบเอ็ดปี ท่า freeze คือท่าไหนวะ นี่ปะ อ๋อไม่ใช่เหรอ ต่อมานะคะพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่าย วาย จี เนี่ยเขาก็บอกว่ามาเปิดออดิชั่นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกจากที่มีผู้สมัครราวประมาณราว สี่พัน คนน่ะ คนที่ผ่านน่ะ มีอยู่คนเดียว คือลิซ่าเว้ย ไม่ธรรมดาจาก สี่พัน แล้วคัดมาได้คนเดียวเนี่ยโห อ่าฮะซึ่งก็ทีนี้จากนั้นเนี่ยพอคัดออดิชั่นผ่านเนี่ยใช่ไหมคะลิซ่าก็ได้เข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี อย่างเต็มตัวตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็หลังจากเป็นศิลปินฝึกหัดนานกว่า ห้า ปีนะคราวนี้ลิซ่าก็ได้มาเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Blackpink ซึ่งเป็นศิลปิน ต่างชาติคนแรกในค่ายเลยคือในค่ายจะแบบเกาหลีล้วนๆนะดังมากจริง ขนาดไม่เป็นบลิงก็ยังรู้ เราเห็นเลยอะว่าแบบน้องเขาทำงานหนักนะ แต่เวลาออกหน้ากล้องมาน้องก็ดูแบบชาย ดูทรงพลังอะทรงพลังแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นทรงพลังที่แบบ มีความอ่อนน้อมอ่อนหวานอะเออสวยงามอะอยู่ในนั้นอะ คือน้องเป็นได้ทุกอย่างจริง วันนี้นะที่เป็นกระแสที่แรงมากๆในตอนนี้นะ ก็คือ ซิงเกิลโซโล่มิวสิกวิดีโอโซโล่ของน้องเขานะคะที่ชื่อว่า LALISA นะคะซึ่งแบบ เป็นมิวสิกวิดีโอโซโล่ ของลิซ่าเนี่ยที่ทำลายสถิติหนึ่งร้อยล้านวิวในเวลาแค่ สี่สิบเก้า ชั่วโมง ห้า นาทีหรือแค่แบบสองวันนิดๆอ่ะ สองวันกับอีกหนึ่งชั่วโมง แค่นั้นเองนะคะคือเป็นเพลงอันนี้คือศิลปินเดี่ยวนะ อ่าฮะอย่างถ้าเป็นของศิลปินกลุ่มใช่ปะคะก็ยังจะเป็นของ บี ที เอส อยู่กับเพลง Butter เนี่ยนะเขาใช้เวลาแบบแตะร้อยล้านวิวเนี่ย ใน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงแต่ว่าทีเนี้ยพอเป็นศิลปินเดี่ยวเนี่ยลิซ่าทำลายสถิติจากทรายนะกับเพลงไอ้เนี่ยโอปากังน้ำสตาร์นะอันนั้นอะที่แบบแตะร้อยล้านวิว สามวัน ลิซ่าแตะแล้วนะจ๊ะทำลายไปแล้วจ้า นี่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากวิกิพีเดียนะคะ แล้วก็สนุก ดอท คอม ด้วยนะคะ เออ เจ๋งมากว่ะ พอพูดแล้วทีนี้ก็เลยทำให้อยากไปดูอ่ะ เนี่ยมันขึ้น mv มาด้วยอ่ะ LALISA ทำไมหนูถึงทำลายสถิติได้ขนาดนี้ พี่ขอดูหน่อยได้ไหม ว่าแล้วก็ไปดูกันก่อนดีกว่า ปล่อยมาแล้ว สี่ วัน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านครั้งแล้วนะจ๊ะ เอามา มาดูกันหน่อย ต่อไปนี้นะคะ ในช่วงเวลา สาม นาที ยี่สิบเจ็ด วินาทีเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาแห่งความพฤหันของเราหรือเปล่า เดี๋ยวมารอชมกัน โอเค พร้อม ลุยโอ้
내 뒷모습만 봐도 알잖 아.
นางก็สูงอยู่แล้วรองเท้าก็สูงไปอีกสิ
어 두 워질 때 분 홍빛이 나.
สวยแต่สวยมาก
새 하 얀 조
เฮ้ยสวยสวยมาก
명이 날 깨우면 번쩍
เสื้อหลังลายเป็นโจ๊กเกอร์โคตรเท่
번 쩍 세상 을 흔들 어.
อ่า
What's my name? What's my name?
What's my name ฉันชื่ออะไร
What's my name?
เน
What's my name?
่ค่ะ Express yourself
머 리를 하 얗 게 비 운 채 시끄러운 감정을 태울래.
What's my name ฉันชื่ออะไร
Burn burn burn.
ชอบว่ะกรี๊ดเลยเฟิร์นเฟิร์นเลิศเลิศชอบลายนี้
그 뜬 한 네 갈 증을 해소할 샴페인. Sip sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm.
อื ม เปลี่ยนลุคอีกแล้ว
세 상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰. Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude
น่ารักอ่ะ ใส่ชุดอะไรก็แบบดูดีไปหมดเลยลูก
뭐 더 The loudest in the room.
คนอะไร
Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
ดูแล้วอยาก ยิ้มด้วย
Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고.
โอ้โคตรเท่อะ
The loudest in the
เฮ้ย ได้ทุกลุคเลยอ่ะ
room. Baby, get the megaphone, put it on speaker.
เนี่ย
I said I can't hear you, so you need to speak up.
เท่ก็ได้ smart ได้
Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier.
น่ารักได้
Promise there's nothing scarier than me.
เซ็กซี่ ได้ด้วยโห
If anybody coming, gunning for my man.
นางเต้น pole dance
Gotta catch a case, gonna be my hand. Bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks in my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름 에 다 입 맞 춰.
อือหือเก่งมาก แต่ว่าทำอะไรไม่มีความรู้สึกว่าขัดจิตเลยไม่มีเลยจริงๆลิซ่าเอ้ย
Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
โหโคตรเท่อะแบบ เอ พีวี
Oh,
ด้วย
알잖아 attitude
อ่า
뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
น่ารัก
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
อุยตายแล้ว
누구 와도 비교 못해. 그래 봤자 you gon' still love me.
ฉันเห็น
You need some L A L I S A.
เป็นผลไม้เมืองร้อนไม่ใช่ผลไม้ต้นไม้เขาเรียกต้นไม้ร้อนเมืองร้อน
지금 너 의 두 눈 앞에 서 있는 내 이 름을 기억해. Love you some L A L I S
น่ารัก น่ารักสดใสอุ้ยอุ้ย นี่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 
You cannot see me 어떻게 하는지 다 보여줘 도
เลิศมาก
태국에서 한국 거쳐 여기까지 왼발도 throw.
เฮ้ยลายเต้นแบบ
Being the greatest of all time in fantasy.
โคตร ดีอ่ะ
새까만 핑크빛 왕 관 belongs to we.
แล้วแบบสวย สง่าก็ได้ รัด เกล้ามาจ้า
Lalisa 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 하 늘 위 당당해. Lalisa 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 저들은 날 원 해.
สวยมาก
Lalisa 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 catch me if you can. Lalisa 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 Lalisa.
อืม
Say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me. Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
เฮ้ยท่า แบบขนลุกอ่ะแบบผาย มืออย่างเงี้ยสวยมาก
Oh,
คือมันแบบ
알 잖아 attitude 뭐 더 어쩌 라고
โคตรเท่อ่ะมัน
The loudest in the room.
แกรนมาก โอ้โหยขอดูอีกทีนึงเถอะตรงนี้ตรงเนี้ยเออนะเนี่ย อื
You cannot see me 어떻게 하 는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까 지 왼발 더 throw.
ม เฮ้ยเลิศอ่ะ
Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. Lalisa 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 하늘 위 당당해. Lalisa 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 저 들은 날 원해.
โอ้โห คือ
Lalisa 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 catch me if you can. Lalisa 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 Lalisa.
อื มเจ๊มาก
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
คือแบบ
Call me Lalisa love me,
ค่อยๆมา มันค่อยๆมาแล้วแบบโอ้โห
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
โคตรทรงพลัง
Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
อือ หือ
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
ลายแบบโคตรสวย อ่ะลิซ่าเก่งมากลูก
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
โอ้ตบมือให้อีกรอบเถอะเฮ้ยโอ้มันมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเหนือความคาดหมายเพราะว่ารู้ว่าลิซ่าเก่งอยู่แล้วแต่เขาเรียกว่ามันคือความที่แบบว่าเห็นแล้วแบบมันมันคือสิ่งที่แบบมันเป็นตัวแทนของอะไรหลายๆอย่างได้นะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่พูดกันที่แบบมีดราม่าที่ได้ยินกันมาแค่ไม่กี่วันเนี่ยแต่ดราม่ามาตึมเลยเรื่องของรัดเกล้าหรือว่าชุดไทยใดๆเอาจริงๆนี่ก็คือวัฒนธรรมอ่ะมันเคลื่อนไปตลอดมันเคลื่อนที่ไปตลอดเออโลกมันก็หมุนไปตลอดเทคโนโลยีก็หมุนไปตลอดเพราะฉะนั้นการสื่อสารภาษาหรือใดๆก็ตามที่มันมีการเคลื่อนไหวแบบนี้มันก็หมุนไปตามโลกแต่ถ้าเราอยู่ตรงนี้อยู่ตลอดอยู่อยู่ที่เดิมอยู่ตลอดอย่างเงี้ยแต่โลกมันหมุนไปเรื่อยๆอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นวะมันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เกิดขึ้นมัวแต่ เขาเรียกว่าอะไรอะมัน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 พาแต่จะทำให้ของดีๆของเดิมที่มีอยู่เนี่ยสูญหายไปด้วยอะถ้าถ้าเราไม่แบบมีทางปรับเปลี่ยนใดๆไปที่แบบว่าหมุนไปตามกระแสของโลกด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่บอกว่า ควรภูมิใจเถอะที่บอกว่าเฮ้ย โอกาสดีๆแบบนี้แล้วแบบได้นำเสนอสิ่งที่มันเป็นความเป็นไทยขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ ลิซ่าหนูทำได้ดีมาก สุดยอดสุดยอดจริงๆค่ะแล้วมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่แค่การนำเอาวัฒนธรรมไทยนะที่แบบว่ามาเผยแพร่สู่สายตาโลกทำให้คนภูมิใจแต่มันคือเป็นตัวของหนูเองคือตัวของลิซ่าเองที่แบบ ความพยายามความมุ่งมั่นความตั้งใจทุกๆอย่างที่หนูทำอ่ะเออมันมันมัน นี่มันคือสิ่งที่ทำให้โลกเห็นแล้วอ่ะว่าคนไทยเราเนี่ย ทำอะไรก็ได้ ขอแค่แบบมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆเนี่ยคนไทยทำอะไรก็ได้จริงๆ อือฮึแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยคือ สิ่งที่เราขาดก็คือการ โอกาสแต่บางทีโอกาสบางทีมันเข้ามาแต่เราไม่คว้าเองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่ ทุกๆวันนี้คนเรามันอาจจะต้องวิ่งหาโอกาสเองด้วยนะคะ ก็เหมือนอย่างที่น้องไปออดิชั่นเห็นปะ น้องก็ไม่ได้รอให้แบบโอ๊ยแมวมองมามองแล้วก็ไปเป็นศิลปินมันก็ไม่ใช่ปะ โอกาสมันมันก็เข้ามาใกล้ๆแต่น้องก็วิ่งเข้าไปหาด้วย เพราะฉะนั้น ผู้ที่ได้รับการยกย่อง ชื่อนี้นี่คือแบบเหมาะกับน้องมากๆสมแล้วที่เป็นชื่อ LALISA นะคะ ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ทำให้คนไทย รู้สึกยิ้มได้แล้วก็หัวใจพองโต มีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ เรามีอ่ะเออ น้องคะสุดยอดจริงๆค่ะ ไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมลิซ่าถึงเป็นที่รักของคนทั้งโลกนะ อาจจะมีดราม่งดราม่าบ้างแต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาว่ะ มันเราน้องเขาเจ๋งอะผ่านมาได้อยู่แล้วอะเฮ้ยสุดยอดอะ อ่ะยังไงก็เดี๋ยววันนี้ก็ขออนุญาต จบ การพูดคุย กันแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน อี พี ต่อไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะทำแบบเนี้ยมาเรื่อยๆไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอะถ้าบอกจะ reaction ก็ reaction ก็ไม่รู้อะก็อยากคุยด้วยอะก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยคิดชื่ออีกทีนึงคิดไม่ออกตอนนี้โอเคแค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณมากๆนะคะยังไงเดี๋ยวเจอกันต่อ อี พี ต่อไปอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์ เกือบเกือบวางนิ้วผิดกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะอย่าลืมนะคะกับช่องปอฟุตปริ๊นท์นะคะสำหรับวันนี้ลาแล้วนะ บ๊ายบาย